สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้คลิปนี้ผมอยู่ที่ธวัชชัยฟาร์มนะครับ วันนี้ธวัชชัยฟาร์ม เปิด แบ่งนะฮะแต่ว่าแบ่งเป็นชุดพี่น้องครับ นะฮะชุดนี้เรียกว่าเป็นชุดแม่ท้องแม่บล็อกไซส์ใหญ่ นะครับผม ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้สี่ตัว เป็นแม่ท้องทั้งหมดแล้วก็รับประกันท้องให้ด้วยพี่น้อง นะฮะ รับประกันท้องให้ด้วย ทุกตัววันนี้ท้องกับพ่อพันธุ์ชาโลเล่คุมฝูง นะครับ พี่น้องครับสำหรับคนที่ กำลังต้องการ ชุดอนาคตที่ออกมาเป็นบาเล่ นะฮะวันนี้ผมแนะนำ ชุดนี้เลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็น แม่บล็อกบรามันเลือดสูง นะครับ ชุดนี้เห็นบอกว่าประวัติ เกิดจาก เลือดร้อยนะฮะเป็นเลือดร้อยแต่ว่าณตอนนั้นสมัยนั้นนะครับท่านเจ้าของวัวเนี่ยไม่ได้สนใจที่จะ ตีเบอร์ จดทะเบียน ก็เลยปล่อยเลยตามเลย จนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็เอาเป็นว่าอย่าไปเรียกว่าเลือดร้อยก็แล้วกันเรียกว่าเป็นบรามันเลือดสูงนะครับถ้าบอกบรามันเลือดร้อยแน่นอนพี่น้องก็ต้องหาถามหาเอกสารถามหาใบเพชรถูกไหมฮะ นะครับ ชุดนี้สี่ตัว นะครับบอกราคาก่อนเลยพี่น้อง นะฮะ อ่าก่อนบอกราคาบอกพิกัดฟาร์มก่อน นะครับผม พิกัดวัวอยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยอง เบอร์โทรติดต่อ ตามที่ขึ้นให้ตรงหน้าจอ เป็นการเหมายกชุดนะครับทั้งหมดสี่ตัวแม่ท้องประกันท้องทุกตัวครับผมท้องจาก ชาโลเล่คุมฝูงนะฮะพ่อพันธุ์ตัวที่ทับเข้าไปเนี่ยผมขึ้นรูปเล็กๆให้ดูตรงหน้าจอ นี่แหละครับท้องกับพ่อพันธุ์ตัวนี้เลยนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวไปดูวัวแต่ละตัวกันครับผม ตัวที่หนึ่งพี่น้องครับ เป็นบาร์มันแดง แดงเข้มโบ๊ทลึกมากพี่น้องนะครับแต่ว่า มีลายจุดสีขาวนะฮะบริเวณใต้คอแล้วก็ ใต้ท้อง ก็คือแม่นี้แหละนะฮะที่อยู่หน้าจอเนี่ยครับ ส่วนสูงมีหนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะฮะ ตัวนี้ท้องประมาณเจ็ดเดือน ท้องที่สอง นะครับท้องเจ็ดเดือนท้องที่สอง เนี่ยฮะ ตัวแรกนะครับ อ่า ท้องกับพ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับผม อย่างที่บอกนะครับใครต้องการ ชุดลูกๆที่เป็น บาเล่ นะฮะพ่อที่เกิด ลูกที่เกิดจากพ่อชาโลเล่แล้วก็แม่ที่เป็นบามัน แนะนำ ชุดนี้ พี่น้องครับ นี่คือตัวที่หนึ่ง อ่ะดูใกล้ๆชัดๆนี่ฮะ กระดูกแข้งขาเนี่ยไม่ต้องห่วงครับผมใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลย นิดเดียวก็คือ มีเขานะครับเป็นวัวส่งเขานะครับไม่ใช่วัวแก่นะดูสภาพยังสด อยู่นะครับเพราะว่ามีลูกตัวที่สองนั่นเองนี่ฮะยืนยกสวยเลยทีเดียวตัวนี้ นี่คือตัวที่หนึ่งครับผม ถัดมาตัวที่สอง อ่าเนี่ยครับตัวที่ เดินหันหลังไปนี่นะฮะนี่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 ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือตัวที่สองตัวนี้ก็ท้อง นะครับท้องประมาณแปดเดือนเลยพี่น้องนะครับท้องประมาณแปดเดือน ผสมไปตั้งแต่สิบเจ็ดมีนาคม นะฮะ แม่นี้จุดเด่นคือในเรื่องของความลึก นะครับมีเขานะฮะ อ่าแต่จุดเด่นเนี่ยความลึก หนาด้วยแม่นี้พี่น้องนะฮะเพราะว่าท้องแปดเดือนแล้วด้วยนะครับท้องจากพ่อพันธุ์คุ้มฝูงเหมือนกันท้องที่สองเหมือนกันครับผม ท้องที่สองครับนู่นนะฮะตัวที่เดินไปนู่นนะครับ อ่า นี่ ตัวนี้ครับ อ่า อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ นี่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 โผล่หน้ามาตรงนี้ นี่ นี่ครับผมตัวนี้นะครับ ท้องที่สองครับผมประกันท้องให้ครับ ตัวต่อมาพี่น้องครับ เป็นแม่ที่มีเขายืนใกล้ๆกันนั่นนะครับ นะฮะเขาจะยาวกว่าเพื่อนนิดนึงตัวนี้ นะครับผมตัวนี้ก็ท้องเหมือนกันพี่น้องครับส่วนสูงเนี่ย มี หนึ่งร้อยห้าสิบเลยครับตัวนี้ นี่ครับ ประกันท้องนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่แน่ใจว่าท้องกี่เดือน นะฮะพี่น้องเอาไปตรวจท้องแล้วไม่ท้อง สามารถคืนได้เห็นบอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับประกันท้องนะฮะ ประกันท้องครับผม แม่บล็อกไซส์ใหญ่ ลูกออกมาก็จะได้เป็น บาเล่ นะครับหรือว่า ชาเบ แล้วแต่จะเรียกละครับนี่ฮะ ดูนะครับ ใหญ่ลึกเลยทีเดียวส่วนสูงมีหนึ่งร้อยห้าสิบครับผม อ่า ท้องที่สองเหมือนกันครับผม ท้องที่สองเหมือนกันวัวแค่ส่งเขานะครับจริงๆเนี่ยวัวยังสดทุกตัวเลย นะครับ ถัดมา เป็นแม่นี้พี่น้อง เนี่ยฮะ ยืนโชว์ตัวอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้โหวัวไซส์ใหญ่ทุกตัวเลย นะครับ นี่ก็ท้องเหมือนกันครับผม ตัวนี้ไม่แน่ใจ นะฮะ ตัวนี้ไม่แน่ใจครับผมว่า ท้องกี่เดือนแต่รับประกันท้อง นะฮะ รับประกันท้องนะครับตัวนี้บามันเทา นะครับ ท้องที่สองเหมือนกันอีก นะครับ ท้องที่สองเหมือนกันส่วนสูงแม่นี้น่าจะเกือบเกือบร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบห้ามีแน่นอน นะครับร้อยสี่สิบห้ามีแน่นอนครับผม นะฮะ ดูนะครับผมเดินให้ดู รอบๆตัว ยกสวยเลยทีเดียว เนี่ยฮะ ตัวที่สี่ครับผม ท้องทุกตัวครับท้องพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ เอาละครับพี่น้องครับ สรุปอีกหนึ่งครั้งพี่น้องครับ นะฮะ บามันเลือดสูง นะครับ แทบจะเป็นเลือดร้อยเลยแหละนะครับตามประวัตินะฮะแต่ว่าไม่มีการจด ทะเบียนไม่มีการตีเบอร์นะครับ เจ้าของเดิมเจ้าของเก่าเนี่ย ไม่ได้จะพัฒนา ไปในสายที่จะต้องมีใบเพชรนะฮะก็เลยปล่อยเลยตามเลยเห็นบอกว่าอย่างนั้นนะครับ นะฮะวันนี้แบ่งออกทั้งหมดสี่ตัวนะครับในราคา หนึ่งแสน หกหมื่น บาท นะครับตัวเฉลี่ยแล้วตัวละ สี่หมื่น พี่น้อง นะฮะได้วัวท้องไปทั้งหมดสี่ตัว นะครับซื้อสี่ได้แปด ว่าอย่างนั้นเลย นะครับ ซื้อสี่ได้แปดอีกตัวหนึ่งเนี่ยท้องเจ็ดเดือนอีกตัวหนึ่งท้องแปดเดือน ตัวที่ท้องแปดเดือนเนี่ย นี่ครับตัวนี้เลย นะฮะ และก็อีกสองตัวที่ไม่แน่ใจว่า กี่เดือนแล้วแต่ประกันท้องให้ก็คือตัวนี้ นะครับ อ่า แล้วก็ ตัวนี้ครับแม่แดงเขายาวเนี่ยนะ เนี่ยครับ ส่วนแดงลายนั้นก็ ประมาณเจ็ดเดือนนะครับผม ราคา หนึ่งแสนหกหมื่น บาท เป็นราคาขายเลยครับผม เอาละครับถ้าชอบหรือว่าสนใจอยากจะมาดูมาชมตัวจริง ยินดีต้อนรับครับผมที่นี่ธวัชชัยฟาร์มพิกัดอยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัว หาวัว ดีๆวัวสวยๆมาถ่าย YouTube ให้พี่น้องได้ดู อยู่แบบนี้เป็นเช่นเคยตลอดไป คลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ